สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม เป็นแมตช์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เมื่อกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ กัปตันของเราได้ลงสนามแข่งขันแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยหายไปนานมาก เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บเห็นว่ากล้ามเนื้ออักเสบนะครับ ตอนนี้คือดีขึ้นแล้ว แล้วก็สามารถลงทำการแข่งขันแล้วได้ด้วย โดยวันนี้สโมสรราพิดบูคาเรสต์สามารถเอาชนะไดนาโมไป 3-1 เซต แล้วพรพรรณก็เซตดีเหลือเกินทุกคน ดีไม่ดีก็แบบนี่ไง ตามรูปภาพเลยนะ โค้ชถึงกับจุ๊บเหม่งไปหนึ่งทีเลย เพราะว่าช่วยทีมได้ดีเกินนะครับ อุ้ย สุดยอดจริงๆ เอาเป็นว่าแอดมินใจชื้นมากนะครับ ที่พรพรรณกลับมาแล้ว ก็ใกล้จะแข่งในนามของทีมชาติแล้วไงนะครับผม โอเค เราจะพาทุกคนไปดูความแพรวๆ ความมั่นอกมั่นใจในการเซตของพรพรรณกัน สุดยอดไปเลย ยังไงก็ติดตามผลงานของพรพรรณได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้ว โอเคนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ